ทางบ้านนะครับผม
ครับสวัสดีครับแหลมโพธิ์ศิกุลวสันต์ครับ
วันนี้ มีโอกาสชิงแชมป์อีกเส้นหนึ่งดิ
ครับ
เรามีกี่เส้นตอนนี้ที่เอว
มีเส้นเดียวครับเลย108
ของทรูนะ
ครับ
วันนี้ชิงเท่าไหร่
112ครับ
112เป็นไงเจอกับธีรพงษ์
ครับ
ไม่เคยเจอนะเขายาวนะ
ครับ ครับ
เราก็ยาวเหมือนกัน
<laughs>
นะเราก็ไม่ใช่เล็กเราก็ยาวเหมือนกันเอาเราสูงเท่าไหร่
สูงอยู่
สูงแล้ว
167ครับประมาณนั้น
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
53ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
21ครับ
ชกมวยมาถึงเกิน100ไหม
น่าจะถึงครับ
ถึงนะ ว่าเช้าน้ำหนักเป็นไงบ้างมา
ก็เกินปอนด์หนึ่งครับเมื่อกี้
เวทนี่มันเราไม่น่าจะต้องคุมนะ110เนี่ยมัน
ก็คุมอยู่ครับ
แต่ไม่เยอะนะสบายๆนะแล้ว108มันยังชกได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้นะเป็นไงธีรพงษ์เขามีเห็นไหมเขามีเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็มวยฝีมือของเครื่องครับ
เราเข่า
ครับ
ได้หมดเข่าได้ศอกได้หมัดได้
ครับ ได้
เสริมมาทุกอย่าง
ครับ
ซ้อมสิงห์มาวินเนี่ยนะ
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะหมดเลย
ที่ไหน
ชนะที่นี่ครับ
วันนั้น108เหรอ
108ครับ
สามไฟหลังนี่ชนะรวดไหม
ลวกครับ
ชนะรวดนะฟอร์มดีนะ วันนี้งานอะไรไปสู้กับธีรพงษ์ยาวๆเนี่ย
ก็ค่อยดูบนเวทีครับ
ค่อย สกัดไปเรื่อยนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะคว้าแฟนครับเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับที่นี่เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมธีรพงศ์การศิรพงศ์บ็อกซิ่งยิมครับ
วันนี้เราได้น้ำหนักปอนด์ไหม
ครับ
วันนี้ ชิงแชมป์ทั้งคู่นะ
ครับผม
เราชิงมากี่ทีละ2 ที
ครับ
นี่รอบที่3ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
รอบนี้ มั่นใจว่าจะได้กับค่ายไหมเนี่ย
เขามั่นใจครับ
วันนี้เราเขา110เรา111 เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ใช่ครับ จุดสามครับ
ก็ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่เมืองกาญเหมือนเดิม
ใช่ครับ
หนาวไหม
หนาวครับ
แล้วน้ำหนักเป็นไงบ้างทำ
ได้ครับ
ได้นะ
ใช่ครับ
111นี่ก็ถือว่าโอเคนะไม่ใหญ่นะพอดีนะ
โอเคครับ ใช่ครับ ครับ
เราสูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆไปไง
54ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้17ครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
น่าจะผมครับ
เรา น่าจะยาวกว่าเขาเราได้ลอยนะ
ใช่ครับ
เราเป็นไงฝีมือ
ครับผม
ถนัดซ้ายถนัดขวา
ใช่ครับ
เห็นแล้วไม่แหลมโพเขาไม่มีอะไรบ้าง
ก็พี่ก็มีเข่าครับ
ล็อกอยู่นะ
ใช่ครับ
แก้ไหม
ก็แก้มา
พี่ศักดิ์สงครามนี่แก้มาเรียบร้อยนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหา
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
จบที่รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
วันนั้นชนะคะแนนครับ
จากนั้นชนะใคร
เพชรเดินดงครับ
และอีก2ไฟหลังอ่ะ
ก็มีแพ้เพชรวนมครับแล้วก็ชนะแลมโบจิ๋วครับ
อ๋อสะดุดแพ้อยู่ครั้งอะนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเวทนี้ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ร่างกายลุยพร้อมลุยนะ
100% ครับ ครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนกรุงเทพครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ฝาก ติดตามผลงานตอนเย็นด้วยครับผมสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับผม